เราก็เคยพูดตั้งแต่ตอนเที่ยวไทยแล้วแหละอยากให้เป็นระบบไปเข้าเคาน์เตอร์ไหนก็ได้ บอกเขาว่าจะไปไหน เขาสามารถออกตั๋วให้เราได้ทุกบริษัท10 โมงบริษัท A 10 โมงครึ่งบริษัท B อย่างเงี้ยมันก็ได้กันทั่วหน้าอยู่แล้ว แต่เพียงแต่ว่าไม่ต้องมาเดินหามีคนมายืนเรียกนะไปไปไหนไปไหนอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็ไม่ใช่พนักงานบางทีก็เป็นใครไม่รู้มอเตอร์ไซค์รับจ้างมาอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็พาไปอย่างเงี้ย
บางทีมันก็ซ้ำกันด้วยเนาะ
คือมันเป็นสังคมของการต้องแข่งแย่งกันไงพวกบริษัทรถทัวร์เขาก็ต้องแข่งแย่งกันเอาลูกค้าอย่างเงี้ย แทนที่จะทำระบบอย่างเงี้ยอย่างที่บอกอะเวลามันไม่ตรงกันได้กันทั่วหน้าอยู่แล้ว หวังเรื่องนั้นนะแต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย ขอให้แค่รถทัวร์เนี่ย บางทียังไม่มีเลย คือเลวร้ายหนักกว่านั้นอีกอะใช่ไหมบางทีแบบว่าเป็นรถตู้คันเล็ก ๆ บ้างอะไรเงี้ยหรือบางทีไม่มีเส้นทางเลยก็มีเนี่ย
คือปกติเวลาเราจะไปต่างจังหวัดอะไปขึ้นรถทัวร์ขึ้นรถตู้อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเดินเข้ามาเสร็จปุ๊บแล้วก็เออเออใช่ป่ะแล้วก็จะมีคนมาถามไปไหนไปไหนเราก็บอกไปนู่นไปนี่ไปนั่นเขาก็จะพาไปตอนนี้เราอยู่กรุงเทพเอกมัยเราจะไปพัทยา มันจะมีหลายเคาน์เตอร์เลยนะ ของที่นี่นะที่มาเลเซียนะ เราสามารถมาที่ตู้ตู้เดียวตู้ไหนก็ได้นะ แล้วเราก็ซื้อตั๋ว จิ้มเองเลือกปลายทางเองได้เลย ใส่เงิน แล้วก็ตั๋วก็ออกมา หรือถ้าเกิดว่าเรากดตู้ไม่เป็นใช่ปะ เราก็ไปที่เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ไหนก็ได้นะ หน้าตาคนไหนสวยก็เข้าอันนั้นได้เลย แล้วทีนี้เข้าไปปุ๊บ ก็ไปบอกเขาว่าเราจะไปไหน เอากี่โมงเขาก็จะ เอาหน้าจอให้เราดูเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย ให้เลือกที่นั่งได้ด้วยนะ
เออ
เลือกเวลาไหนได้ด้วยนะ คือเรามาเคาน์เตอร์ปุ๊บ one stop service อะ
ระบบนี้นะ บริษัทรถทัวร์ก็ไม่ต้องแย่งกัน เพราะว่ารอบมันไม่ชนกันอยู่แล้ว10 โมงบริษัท A 10 โมงครึ่งบริษัท B อย่างเงี้ยกระจายทั่วถึงกันไม่ต้องมาคอยเรียกลูกค้าแถมบัสเขาก็ใหญ่
หรือถ้าเกิดว่าเราซื้อตั๋วในออนไลน์มาแล้ว อย่างของพวกเราเนี่ยก็ซื้อทาง Red Bus ซื้อมาแล้วปุ๊บเขาก็จะให้ไปที่เคาน์เตอร์ ที่เขาบอกอ่ะ ของเราก็คือ A G H อะไรพวกเนี้ย เราก็ไปที่เคาน์เตอร์ แล้วเขาก็จะให้ ตั๋วแบบเนี้ยมา เพราะว่ามันมีไอ้นี่ไงบาร์โค้ดอยู่ แล้วก็พอได้ตั๋วมาแล้วปุ๊บทำไงอ่ะ เราก็ ไปที่ประตูตามที่เขาบอก แล้วก็เอาบาร์โค้ดแปะแล้วก็เดินเข้ามาได้เลย แล้วก็ไปนั่งรอ แค่เนี้ย มันไม่ได้จำเป็นจะต้องไฮเทคอะไรนักหนาเลยนะ พอเราลงมาที่แพลตฟอร์มแล้วปุ๊บ เราก็ไปประตู ตามที่เขาบอก ของเราประตู6ก็เหมือนมาสนามบินน่ะ แล้วก็เอาตั๋วมาให้ คนตรวจ มันจะมีป้ายอยู่ข้างบนบอกอะว่ารถมาแล้ว ออกมาปุ๊บ
Ajay
อาใหญ่
Air passport lah.
เขาจะเก็บพาสปอร์ตไปเลยใช่ไหม
Passport.